สวัสดีครับพี่น้องย่ำ บายบายเนาะพี่น้อง กิน ตำข้าวปุ้นใส่อันปลาหมึกกับกุ้งกับหนวดหมึกพี่น้องแล้วก็มี อ่าทอดหนังไก่แล้วก็มี ทอดแคบหมูครับพี่น้องมีแคบหมูแล้วก็ ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักกาดดอกแล้วก็สลัดเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกันอย่าเว้าหลายยายห่าง
พัก
ส่วนรถพี่น้อง
เลยโอ้
อืม
แล่น
พี่น้อง
ยามเที่ยงๆค่ะพี่น้องหาซุปมากินนำกัน โอ้
มื้อนี้กินกับสาวนครพนมพี่น้อง อืม หมึกกับกุ้งลวกพอสะดุ้งสะดุ้งพี่น้อง
คำแรกรู้เรื่องเลย
สีสันสิบ่น่าเผ็ดเลยพี่น้อง
พี่จันบนาเผ็ดแต่เผ็ด เผ็ดแล้วก็ส้ม
อืม
มันไม่เหงื่อ เปลี่ยน มันใหญ่โพด
มา เบิ่งโหระพาพี่น้อง อืม
ต้องสด
เอฟซีเพิ่นขอมา ว่าให้สาวนครพนมเพิ่นมากินนำพี่น้อง อืม ขนมเส้นซื้อมากิโลหนึ่งพี่น้องเหลือประมาณ สามสี่จับเนี่ยแหละแล้วก็แบ่งไว้ให้แม่พ่อ ขอใส่มือนำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เว้าหยังหลายหิว เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง กินผักหลายๆพี่น้องมันจะบ่ได้แสบท้อง
ตำแบบบ้านๆเลยพี่น้อง <coughs> แซ่บๆสดจุด
เนาะ
อืม
คือไหลดีจังเลยอะ
ผมกำลังอยู่เนาะ
อืม
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ตำอยู่บ้านเฮาเนาะใส่พระธาตุใหญ่เนาะพี่น้องเนาะกินกันหลายๆคนเอามือหยุมนั่นหยุมนี้โอ้ยแซ่บแบบนั้น
อืม
หยุมหน้าหยุมหลังแล้วก็เบิด มะขามเปียก
ต้นหอม อืม แซ่บพี่น้อง
นัวๆยามเที่ยงพอดีนี่
อืมบ่ายโมง
บ่ ข้างนอกก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
หนังไก่ ขายแพงแพงพี่น้อง
โอ้แพงก็ทุกอย่างเลยอะน้ำมันก็ขึ้นอะ
สี่หาตอนยี่สิบบาทเนาะ ซื้อมาทอดเองบ่แพงครับ
ซื้อโครงไก่ ได้โครงไก่ได้หนังพร้อม ที่เขาเฮ็ดให้ลูกแม่
อืม มีทั้งหมด แยกออกบ่าวบุรีรัมย์แยกออกโตก็ไปเป็นโต ไปเฮ็ดกับข้าวให้น้องฟิตเนสพร้อม ซื้อมาอย่างอย่างละกิโลมื้อเช้าพี่น้อง
แสบท้องเลยพี่น้อง ตักใส่จักตักใส่มันจุกพี่น้อง
อืม
กินเบิร์ดบ่เนี่ย คนเดียว ป้าเรียบ จัดไป สาวย้ออยู่เลยพี่น้อง นิ่ง
อืม ใส่นมเส้นหลายจนบ่มีน้ำเป็นสดแข็งพี่น้องแซ่บ
อิ่มบัดนี้พี่น้องนั่งเป็นกำลังใจให้บ่าวบุรีรัมย์
อืม
สดเฮ้ยสด สดให้มันถ่านเนี่ย โควิดกันหลายพี่น้องเอ้ยออกไปใส่ก็บ่ได้
ใส่ก็ยากพี่น้อง ของก็แพง เออจักสิอยู่จั่งใดประเทศ นี่ล่ะมี เอฟ ซี มาเบิ่งบ่าวบุรีรัมย์ครับพี่น้องมีกำลังใจ อืมแซ่บ คักขนาด
เข้าหุ่นละต่อไปสิเฮ็ดอิหยัง คอนเทนต์จากบ่าวบุรีรัมย์หนักร้อยสิบกิโล ให้บ่าวบุรีรัมย์มาเว้ากันฟังว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดหุ่นแบบนี้คืนมา
เอฟ ซี เก่าเพิ่นก็สิฮู้
หือ
เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นก็สิฮู้
กินเป็นถาดๆแบบนี้พี่น้อง กินหลายบึ้มบึ้มขึ้นจนน้ำหนักร้อยสิบกิโลค่ะ แต่สาวญ้อบ่บ่ค่อยลงปานใดแต่บ่าวบุรีรัมย์ลงหลาย นี่แม่เหงื่อ เอาน้ำเย็นปะ
เอา ใส่มาเลย
เนี่ย
กินให้หมดนะ
เอาเธอไม่กินเหรอ
น้ำสีไม่ให้หรอ
น้ำแข็งก็หมด
อืม โอ้แซ่บพี่น้อง อืม โอ้โอ้
อืม เผ็ด
ช่วง
ส่วงวะ ตำข้าวปุ้นมันนี่ต้องตำกินหลายๆคนพี่น้องโอ้ยหยุ่มหน้าหยุ่มหลัง
ครับพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บ ตำ ช่วงบ่ายๆ ตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่หนวดหมึกเนาะพี่น้องปากแดงเลยพี่น้องโอ้แซ่บหลายพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมนำเด้อครับพี่น้องบ่าวบุรีรัมย์สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับคลิปก็ปล่อยให้เบิ่งเก็บซุมื้อแล้วครับพี่น้องสิหาคอนเทนต์ใดดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาว่าสิให้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมกับบ่มีหยังหลายเอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ